พริษฐ์ยืนยันก้าวไกลเดินหน้าแถลงแนวทางสู้คดี เก้า มิถุนายนตามนัดแม้ศาลปรามยันไม่ใช่การชี้นำสังคมหรือกดดันศาล ก้าวไกลยืนยันเดินหน้าแถลงแนวทางสู้คดี เก้า มิถุนายนตามนัดแม้ศาลปรามยันไม่ใช่การชี้นำสังคมหรือกดดันศาลรัฐธรรมนูญนายพริษฐ์วัชรสินธุโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำชี้แจงพรรคก้าวไกลกรณีร้องยุบพรรคนัดพิจารณาต่อ หนึ่งถึงสอง มิถุนายนและเตือนให้งดการแสดงความคิดเห็นก่อนมีคำวินิจฉัยเนื่องจากอาจกระทบต่อรูปคดีโดยระบุว่าพรรคก้าวไกลเห็นผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแล้วแต่ยังยืนยันว่าในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้จะเดินหน้าแถลงแนวทางการต่อสู้คดียุบพรรคตามเดิมเรายืนยันกับทั้งประชาชนและศาลรัฐธรรมนูญว่าการแถลงในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ไม่ได้ไปกดดันศาลหรือชี้นำความเห็นใครแต่เป็นเพียงแค่พยายามยืนยันและอธิบายพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีคำถามถึงแนวทางในการต่อสู้คดีของพรรครวมถึงเอกสารที่จะใช้นำมาประกอบการแสดงก็ไม่ใช่เอกสารลับอะไรแต่เป็นเอกสารที่เราได้ยื่น ให้กับศาลรัฐธรรมนูญในส่วนของการชี้แจงของพรรคก้าวไกลจึงยืนยันว่าเดินหน้าต่อและยืนยันไม่มีวัตถุประสงค์ในการไปกดดันหรือชี้นำสังคมในด้านใดด้านหนึ่งแต่เป็นการเปิดเผยแนวทางการต่อสู้อย่างตรงไปตรงมา ส่วนจะมีการวางแผนแนวทางการต่อสู้อย่างไรนั้นขอให้รอพร้อมกันในวันที่ เก้า แต่ขั้นตอนกระบวนการในวันที่ สิบสอง มิถุนายนไม่ได้เป็นการอ่านคำวินิจฉัยแต่เป็นเพียงการนัดประชุมของศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่พรรคก้าวไกลได้เคยสื่อสารไว้ว่าอยากเห็นกระบวนการมีการไต่สวนข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมดังนั้นในวันที่ สิบสอง ก็อาจจะเห็นคำตอบหรือแนวทางจากศาลรัฐธรรมนูญชัดเจนขึ้นว่าจะมีการไต่สวนหรือไม่อย่างไรกรอบระยะเวลาจะเป็นเช่นไร ส่วนที่มีข่าวว่ามีกระบวนการจ้องยุบพรรคก้าวไกลนั้นนายพริษฐ์กล่าวว่าต้องแยกในแต่ละกรณีซึ่งในส่วนคดีของพรรคก้าวไกลขอยืนยันว่าจะทำเต็มที่เพื่อต่อสู้คดีดังกล่าวเพราะเรามองว่าผลลัพธ์ของคดีดังกล่าวไม่ได้ส่งผลต่อแค่ชะตากรรมของพรรคก้าวไกลเพียงอย่างเดียวแต่เป็นคดีที่สร้างบรรทัดฐานกับการเมืองไทยในอนาคตเช่นเดียวกันดังนั้นเราทำเต็มที่ในการต่อสู้คดีและปกป้องพรรคคือการต่อสู้และหวังถึงสถานการณ์หรือฉากทัศน์ที่ดีที่สุดแต่ก็แน่นอนต้องมีแผนรับมือกับทุกฉากทัศน์รวมถึงฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดด้วยเช่นกันเมื่อถามย้ำว่ามีการตั้งพรรคสำรองและรับสถานการณ์งูเห่าไว้หรือยังหากพรรคถูกยุบนั้นนายพริษฐ์กล่าวว่าหลายคนจะถามถึงเรื่องพรรคสำรองแต่อย่างที่ตนเรียนเอาไว้ว่าเป้าหมายเฉพาะหน้าตอนนี้คือการต่อสู้เพื่อปกป้องพรรคก้าวไกลและบุคลากรของพรรคก้าวไกล ดังนั้นตนก็ต้องพูดเหมือนเดิมว่ามีแผนรองรับทุกฉากทัศน์แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาลงในรายละเอียดของแผนฉากทัศน์ใดฉากทัศน์หนึ่งจนกว่ามันจะเกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือการปกป้องพรรคและในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ก็จะเห็นถึงแนวทางในการพยายามที่จะปกป้องพรรคอย่างชัดเจนขึ้นนส่วนข่าวลือเรื่องของงูเห่าก็ขอยืนยันว่าเท่าที่เห็นจากรายงานในข่าวทั้งหมดยังเป็นแค่ข่าวลือและเป็นเพียงแค่กระแสยังไม่เห็นว่ามีข้อมูลและหลักฐานอะไรเราทุกคนในพรรคก้าวไกลและก็จะเดินหน้ากันต่ออย่างเป็นเอกภาพตนเชื่อว่าเพื่อนๆในพรรคก้าวไกลก็รู้ดีและจำได้ดีว่าในวันที่แต่ละคนเดินเข้ามาในพรรคก้าวไกลเพื่อยื่นใบสมัครลงสมัครรับเลือกตั้งสมัครเป็นสมาชิกดังนั้นยังยืนยันคำเดิมว่ายังเชื่อมั่นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพรรคก็เชื่อว่าอุดมการณ์และความฝันนั้นก็เป็นเป้าหมายที่เราเดินหน้าต่อร่วมกันและเชื่อว่าเพื่อนๆในพรรคคอก้าวไกลก็รู้ดีถึงความคาดหวังที่ประชาชนให้ไว้กับเราผ่านการเลือกตั้งเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาและเราทุกคนก็จะทำงานโดยซื่อตรงต่อความคาดหวังและความไว้วางใจที่ประชาชนให้กับเรามายืนยันว่าจะแถลงข่าวต่อและยืนยันด้วยเช่นกันว่าสิ่งที่เราจะแถลงไม่ได้เป็นการไปกดดันศาลหรือว่าชี้นำทางใดทางหนึ่งแต่เป็นการอธิบายแนวทางต่อสู้คดีตามเอกสารที่เราได้ยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญด้วยผมคิดว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคดีนี้เป็นคดีที่พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจ ผมเองก็ถูกถามหลายรอบและตอบอะไรที่ไม่สามารถตอบได้โดยลงในรายละเอียดว่าแนวทางการต่อสู้คดีเป็นเช่นไร ดังนั้นนอผมคิดว่าเพื่อให้พี่น้ององอปราชาชนและสื่ออมวลชนที่สนใจได้หายสงสัยและมีชุดข้อมูลที่ครบถ้วนก็เลยคิดว่าแนวทางที่ตรงไปตรงมาที่สุดคือการแถลงเปิดเผยเอกสารที่เราใช้ในการต่อสู้คดีเพื่อให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่ได้อ่านแล้ววิเคราะห์กันต่อนายพริษฐ์กล่าวโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวด้วยว่าขณะนี้ทุกคนในพรรคยืนตามแนวทางที่ตนได้พูดไว้และขณะนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ความสำคัญกับการพิจารณาร่างพรบประชามติในวันที่ สิบแปด มิถุนายนและการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่รัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมีเวลาเต็มที่ในการจัดทำและนอกจากจะตรวจสอบว่าการจัดสรรงบประมาณคุ้มค่ากับพี่น้องประชาชนหรือไม่สิ่งที่พรรคก้าวไกลพยายามจะทำจะต้องตอบสังคมให้ได้ด้วยเหมือนกันว่าถ้ามาอยู่ในตำแหน่งที่รัฐบาลอยู่ณ เวลานี้เราจะทำงบประมาณแบบไหนที่ตอบโจทย์มากกว่าดังนั้นนอกจากการตรวจสอบงบประมาณแล้วการอภิปรายในครั้งนี้จะเป็นตัวอย่างให้ประชาชนได้เห็นว่าในอนาคตหากให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลจะมีแนวทางในการบริหารเงินของพี่น้องประชาชนอย่างไรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น